สวัสดีครับท่านผู้โดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส ทุกท่านครับตามที่ปรากฏข่าวสารผ่านสื่อมวลชนในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับความพยายามแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินที่รัฐบาลโดยกรุงเทพมหานครแบกรับค่าก่อสร้างส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกและค่าโดยสารไม่สูงจนเกินไปรวมทั้งสิ้นกว่าแสนล้านบาทโดยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นได้เสนอแนวทางการแก้ปัญหาด้วยการขอให้เอกชนรับภาระหนี้สินทั้งหมดกว่าแสนล้านบาทจากภาครัฐและกรุงเทพมหานครไป เพื่อไม่ให้เป็นภาระต่องบประมาณแผ่นดิน โดยรัฐจะอนุญาตให้สัมปทานเอกชนในการเดินรถ สามสิบ ปี ทั้งนี้ต้องกำหนดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวตลอดสายทุกเส้นทางสูงสุด หกสิบห้า บาทเท่านั้น ซึ่งข้อเสนอดังกล่าวได้นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ยังไม่ได้รับความเห็นชอบบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการสนับสนุนและร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าวมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรกรุงเทพมหานครโดยบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดไม่ได้ชำระค่าจ้างเดินรถจนเป็นเหตุให้มีภาระหนี้ติดค้างนับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน เก้าพันหกร้อยสอง ล้านบาท และหนี้ค่าซื้อระบบการเดินรถไฟฟ้าและเครื่องกล ที่ถึงกำหนดชำระจำนวน สองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านบาท รวมทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่น ล้านบาทซึ่งเป็นภาระทางการเงินที่มากเกินกว่าบริษัทจะแบกรับต่อไปได้บริษัทจึงมีความจำเป็นต้องยื่นหนังสือทวงถามเรื่องการชำระหนี้ซึ่งจนถึงขณะนี้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบยังไม่ชำระหนี้ให้กับบริษัทแต่อย่างใดจากข้อเท็จจริงและสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้นบริษัทได้พยายามอย่างที่สุด ที่จะร่วมรับผิดชอบในการหาแนวทางแก้ไขข้อขัดข้องที่เกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาที่ซ้อนปัญหาอยู่ภายใน ซึ่งบริษัทเองไม่สามารถก้าวล่วงได้ประกอบกับมีบุคคลบางกลุ่มบางฝ่ายอาจต้องการที่จะไม่ให้เรื่องดังกล่าวได้รับการแก้ไข และพยายามสร้างประเด็นต่างๆขึ้นมาเพื่อคัดค้านต่อต้าน โดยไม่สนใจว่าหากปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไข จะสร้างความเดือดร้อนเสียหายเกิดขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะกับผู้โดยสารและประชาชนที่มาใช้บริการตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาบริษัทขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ตลอดมาและมีส่วนร่วมในการทำให้การจราจรในกรุงเทพมหานครมีความคล่องตัวมากขึ้นบริษัทขอยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้บริการระบบขนส่งมวลชนที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะดูแลผู้โดยสารทุกท่านอย่างดีที่สุดแต่อย่างไรก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นของรัฐซึ่งโดยลำพังบริษัทเองไม่สามารถแก้ไขให้ประสบความสำเร็จได้และสุดท้ายอาจนำไปสู่สถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนได้บริษัทจึงขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงและสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านทราบในเบื้องต้นขอบคุณครับ